น่าจะเป็นร่องแดงนะเนี่ย
สุดท้ายก็
กวาดเข้าเส้นชัย
เอาขาดมาเลยนะครับ
ก็ไปถ่ายหน้าเรือให้มันได้ยามหน้าเรือมันสิเป็นสามเหลี่ยมไง
พายให้ขาดมาเลย เป็นสูสีครับมาตัดสินยาก เอาให้ขาดมาเลยครับ เดี๋ยวความรู้ตรงนี้เดี๋ยวความดันขึ้นนะ
ขาดก็ม่วนแล้ว
อันนี้เพิ่นเฮ็ดอันสัญลักษณ์อันนั้นไหม
ฝากพี่น้องที่เป็นความดันเป็นเบาหวานนะ
นี่ไหมสัญลักษณ์อยู่หน้าผากอินเดียไหม
หายาดมไว้ด้วยสำหรับเที่ยวนี้เอาละครับนิ่งอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการนับเจ็ด
อีหลี แม่น
โอ้เฮ็ดเป็นธงชาติ
โอ้โห มาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
สัญลักษณ์อยู่หน้าผาก
ผู้ระดับ 5 ดาวดู
อันนั้นน่ะ
พระกฤษณะ
สิว่าใครจะท่าใครใครจะเป็นใครเขาบอกว่าฉันรักเธอยิ่งเหมือนดาวรักฟ้ารักมันขวากาวันนี้ตอนสิทธิเยี่ยมผารักมันสองทรณีนางรักผีเห็นนรงค์ทีได้ตีปีกเลยขยับขึ้นมาก่อนแล้วบัวแก้วขยับตีปีกแล้วพระขยับขึ้นมาก่อนแล้วเริ่มพายหนีนะจ้าเจ้าคุณทองบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อง
อินเดียน่ะ แดดลมลม
นางสาวบัวแก้วกับเจ้าขนุนทอง
เอา อยู่ดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยเรื่องโบราณนี่แม่แต่คนไทยไม่โบราณท่านผู้ชมมาดูครับนางสาวบัวแก้ว
เจ้าแม่ขนุนทองมา น้ำแตกเหมือนกันนะเนี่ยเรือโบราณนะ
เจ้าย่าขนุนทองในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาเป็นเสนอเสนอเหลืออยู่หัวใจมีพายมาต่อไปใครจะไปใครจะอยู่โอ้ยเริ่มเบียดที่จี้ขึ้นมาแล้วผู้ชมไม่ธรรมดาเลยที่โอ้ย
เรือแรงเหมือนกันนะครับสนุก
ตายเป็นตายเอาใส่กันมาเป็นเจ็ดแล้วก็เพื่อนผู้ชมถือว่าเที่ยวนี้แม่อันตรายสูงสุดทีเดียววัดก็พอรอดแต่จะแหกโค้งไม่แหกโค้งอันนี้ไม่แน่ใจเลือกพายไปไปมาเอาแล้วว่าไงบัวแก้วพายนี้เริ่มพายมาบัวแก้วเริ่มพายมาอย่าฟังเริ่มไปที่เริ่มเบียดที่เริ่มเบียดที่เอาแล้วบัวแก้วพายที่บัวแก้วพายที่หนีมาหนีมา
น่าจะเป็นร่องแดงนะเนี่ย
สุดท้ายก็
กวาดเข้าเส้นชัย
เอายาดมไม่นะ น้าเสียนิ่ง ว่าสีลงไปจุกจุกจุก ขอบคุณพี่น้อง ทั้งสองทีมเลยนะครับสุดยอดครับ
สุดยอดนะครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขัน นะครับเที่ยวที่5เรือสายเอ ระหว่างนางสาวบัวแก้วร่องน้ำแดงพบกับเรือเจ้าย่าขนุนทองร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับ เป็นเรือดีที่อยู่ ร่องน้ำ
แสงดี
สีแดง นางสาวบัวแก้ว
เอาละครับมาที่เที่ยวที่6กันบ้าง โอ้ระยะเวลาการแข่งขันไม่โบราณนะท่านผู้ชมไปบางสนามเรือรุ่นใหม่ฮะเกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังมีแต่สนามนี้สุดยอดฮะใช้เวลา10 นาทีได้คู่ โอ้โหสุดยอดจริงครับเที่ยวที่6มาดูเทพนรสิงห์ท่านผู้ชมเรือดีจากทางเจ้าภาพ อยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือตะขาบเพชรท่านผู้ชมโอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเทียบบรรจุไว้ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ มาดูเที่ยวนี้ ในนามของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ถ่ายตอนเขาคู่กัน
ฮะ
ครับคุณเพชรนรสิงห์พยัคฆ์ร้ายเจ้าย่า
ถ่ายตอนเขาคู่กั
เพจนรสิงห์101พี่น้องจากวัดท่าสะแบง เรือนี้ล่องน้ำแดง วันนี้โคจรมาพบกับ
ถ่ายตอนได้ทั้งหน้าเรือ
ตะขาบเพชร ทีเพชร เป็นตะยาน พี่น้องจากบ้านพุทธขุนใหญ่ตำบลหนองของอำเภอเมืองจังหวัดอุบล ตัวเรือ ทำจากไม้ตะเคียนทองจากสปป.ลาวโดยช่างวี ตัวเรือขุดปีพ.ศ. 2522 อายุ 45 ปีแก่ขึ้นมาเลยครับอาจารย์นะครับแก่ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับตะขาบเพชรล่าสุดรองแชมป์ลำดับที่2ชนะสบายทองณสนามตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ไปได้รองแชมป์ลำดับที่2ที่สนามบ้านท่า